สวัสดีคร
ค่ะ สัวัสดีค่ะ
บสวัสดีอาจารย์แม่นะครับผมวันนี้ก็เดินทางมาตามแนวทางของอาจารย์แม่แล้วก็มีเรื่องสำคัญจะแจ้งให้กับท่านผู้ชมแล้วก็ เอฟ ซี ทางช่องด้วยด้วยนะครับผมเมื่อกี้ก็ไปคุยกับอาจารย์สงัดมาแล้วเนาะนะครับแล้วก็มาถามเกี่ยวกับแนวทางของอาจารย์แม่อีกทีนะครับก็คือเรื่องของในงวดนี้นะครับอาจารย์แม่ตั้งใจจะทำพิธีวันที่สามสิบใช่ไหมครับอาจารย์แม่
ค่ะ
จ้ะ นัดกันแล้ว
ครับ
<laughs> นัดกับอาจารย์สงัดแล้วว่าจะทำสามสิบ
ครับ
ค่ะ
ค่ะ
ครับก็คือในในรอบก่อนนี้ก็คือการที่ทำพิธีในครั้งก่อนก็ถือว่ามีความผิดพลาดใช่ไหมครับอาจารย์แม่
จ้าก็ มันก็ผิดพลาดหลายอย่างเนาะ
ครับ
ครั้งนี้ก็จะเอาเงียบเงียบ
อื
ค่ะ
มครับเงียบๆคือหมายถึงไม่อยากให้มีคนรบกวนอย่างนี้ใช่ไหมครับอาจารย์แม่
ใช่จ้ะก็ว่าจะทำคำคำเงียบเงียบ
ครับ
มาสวด เงียบเงียบจะได้มีสมาธิ
ครับ เงียบเพราะว่ารอบก่อนรู้สึกคนคนจะเยอะเนาะอาจารย์แม่เนาะ
จ้ะ
เหมือนเขารู้ข่าวเนาะ
แล้วก็
เขาก็มาเยอะเลยนะคะ
มี ใช่ครับแล้วก็มีเด็กด้วยนะครับ นะครับเสียงก็จะดังแล้วประกอบกับมีลูกศิษย์นะครับผมมามามากินของเส้นไหว้เนาะอาจารย์แม่เนาะ นะครับมามาลามาลาลงเนาะแล้วก็กินเลยนะครับแต่ว่าในในทำพิธีเนี่ยปู่ท่านบอกว่าขอไว้สามวัน
จ้ะเขากำหนดสามวันเนาะ
ครับ
แต่คราวนี้ก็ไม่รู้ยังไงไม่รู้ท่านจะให้หรือเปล่าให้อะไรยังไงเนาะ ก็รอดูวันนั้น
ครับ ครับ
ค่ะ
บอกว่าตั้งใจจะช่วยลูกศิษย์และลูกศิษย์แต่ละคนเขาก็หวังเนาะ
ครับ
ค่ะ
ครับ
เป็นหนี้เป็นสินทุกข์ยากลำบากเราก็อยากช่วยอยู่
ครับ
<laughs> แต่ก็ไม่รู้ว่าจะได้มาแบบไหน
ครับ
ค่ะ
อ่ะ
แต่ก็ไม่รู้ว่าที่ปู่ท่านให้มานี่มันจะออกตรงๆเหมือนที่ผ่านมาไหมประมาณนี้ใช่ไหมครับอาจารย์แม่
จ้ะ มันก็อยู่ที่ว่าท่านจะให้หรือไม่ให้เนาะ
ครับ
ค่ะ
อันนี้ก็ยังกำหนดไม่ได้เพราะว่าเราก็ไม่รู้อาจารย์แม่ก็ไม่รู้หรอก
ครับ
เพราะว่าถ้ารู้เองก็ไม่รู้ว่าท่านจะให้หรือไม่ให้ก็ยังไม่รู้
ครับ
จะให้เลขอะไรก็ยังไม่รู้
แต่ ครับผม
ค่ะ
อืม
แต่ว่าถ้าผู้ ท่านผู้ชมก็ไปดัดแปลงเอาก็ได้เนาะเผื่อมัน
อืมไปไปปรับขึ้นลงเอาเวลาที่ปู่ท่านให้อย่างนี้
ค่ะ
จ้าเพราะว่าเลขมันซื้อง่ายเวลา
ครับ
ท่านประทานให้ก็มีแต่ตัวเดียว
ครับ
เลขหางเดียวเนาะ
ครับ
ซื้อง่าย
ครับ อืมแต่ว่าบางทีก็ให้กันเอาไว้นะครับกัน
ค่ะ
จ้ะ
บนล่างเอาไว้ นะครับ
เพราะว่ามันเลขบ่หลายตัว
เวลา อืม
นะคะ
ครับเวลาปู่ท่านให้ท่านให้ไม่หลายตัวนะครับท่านให้ตัวเดียวทุกรอบเลยใช่ไหมอาจารย์แม่
ใช่จ้ะให้ตัวเดียว
อืมครับ อืม
แล้วก็สองตัวที่ท่านให้มาตั้งแต่ต่องวดก็ขึ้นลงไว้ด้วยเนาะ
อืมครับ
อาจจะมา
แล้วก็เจ็ดสองเจ็ดสาม
ค่ะ
อ๋อ ครับ เป็น เจ็ดสอง ก็ เจ็ดสาม งี้ได้ใช่ไหมครับอาจารย์แม่
จ้า
อืม
ขึ้นลงไปทางนู่นแต่ไม่รู้จะลงข้างหน้าหรือข้างหลัง
ครับ
ค่ะ ถ้าลงข้างหลังก็จะเป็นเจ็ดสองแล้วก็เจ็ดสี่เนาะค่ะ
ครับ ครับ
แต่ตัวที่ปู่บอกเป็นเจ็ดสาม
นั่นน่ะ ใช่จ้ะ
อืม ครับ แต่ว่าถ้าลง
แต่ว่าข้างลงข้างหน้าอีกก็สิเป็นหกสามเนาะค่ะ <chuckles>
เออ หกสาม นะครับ
ก็
อืมมันก็ยิ่งจะเยอะ
อืม ครับ
อืมค่ะ
<laughs> อืม
แต่ว่าถ้า ถ้าเลขปู่ ถ้าจะขึ้นจะลงเนี่ย ส่วนใหญ่จะขึ้นตัวหน้าหรือตัวหลังครับอาจารย์แม่
ตัวหลังอ่ะ จะขึ้นลงอ่ะ
ครับ
แต่บางที่ก็ขึ้นลงตัวหน้าเหมือนกัน
ค่ะ
อืม ครับ
แล้วแต่บางครั้งแต่ส่วนมากก็เป็นตัวหลัง
ครับ ก็คือแต่งวด แต่งวดที่ปู่ท่านให้มาตรง ๆ นี่ก็มีเหมือนกันเนาะอาจารย์แม่
โอ้ก็สองงวดติด
อืม ครับ ก็เคยได้กับปู่ท่านนี่ สอง งวดติดเนาะอาจารย์แม่
จ้ะ
อืม ครับ แล้วเป็นไงครับ เป็นเกี่ยวกับเรื่องการดูดวงเนี่ย ทุกวันนี้ เอฟ ซี ก็ยังดูดวงกันไม่ขาดสายใช่ไหมครับอาจารย์แม่
จ้าก็ดูทุกวันจ้ะ
อ๋อ ครับ ครับผม
ดูเสร็จแล้วเขาก็แก้ไขก็ ถามเรื่องความเปลี่ยนแปลงเขาก็อยากจะแก้ไขเพิ่มบางคนเขาก็ดีขึ้นเขาก็อยาก
ครับ
แก้ไขเพิ่มเติม
ครับ
เขาก็โทรมาถาม
ก็โทรมาถามเกี่ยวกับวิธีแก้ไขเพิ่มเติม อะไรอย่างงี้ ใช่ไหมครับอาจารย์แม่
ใช่ใช่
อืม ครับ
เพราะว่า บางคนเขาก็ทำแล้วเขาก็ดี
ครับ
ทำแล้วก็รู้โรคเนาะ
ครับ ครับ แต่ว่าหลัก ๆ เลยที่โทรมาขอคำปรึกษา หรือว่าโทรมาดูดวงกับอาจารย์แม่ ส่วนใหญ่จะเป็นอะไรครับอาจารย์แม่
คนป่วยจ้ะ
อ๋อ ครับ
คนป่วยแล้วก็ ขัดเรื่อง อยู่แล้วก็ทะเลาะกันบ่อยมีปัญหาบ่อย มีปัญหาเรื่อง เงินเรื่องทองแต่เรื่องเงินเรื่องทองมันก็ลำบากทุกคนเนาะแต่ว่าไอ้ที่เขามีปัญหาก็คือมันปัญหามันเกินแบกรับอ่ะ
ครับ
ส่วนมากก็จะเป็นแบบที่เขาหนักหนาสาหัสน่ะ
อ๋อ ครับ
เหมือนว่ามันเกินแบกรับเขายากลำบากเกินที่จะรับไหวอย่างเงี้ยน่ะ
ครับ
เขาก็หาที่พึ่งหาทางแก้
ครับ
แต่ละวันก็ฟังแล้วก็น่าสงสาร
อืม ครับ ก็คือคน
แต่ละคนโอ้
ครับ ก็คือหลัก ๆ อาจารย์แม่ก็ตั้งใจจะหาแนวทางมาเพื่อให้แบ่งปันให้กับท่านผู้ชมเนาะ ครับผม
ใช่อย่างก็นี่ก็อยากทำเงียบๆก็เพื่ออย่างนี้แหละเพราะลูกศิษย์แต่ละคนเขาก็
ค่ะ
หวังที่พึ่งเนาะ
ครับ
ค่ะ
เขาก็ไม่รู้จะไปหวังอะไรเนาะบางทีคนแก่คนเฒ่าก็ลูกหลานไม่ได้เลี้ยง
ครับ ครับ
ไม่มีงานมีอะไรทำเนี่ย อืม แต่ละคนลำบากมาก
ครับ
รับโทรศัพท์แต่ละวันโอ้ยมีแต่คนลำบาก
อืม ครับ
ฟังแล้วก็หดหู่ใจ
ครับ
<laughs> หดหู่ใจไม่รู้จะทำไงหรอกไม่รู้จะช่วยยังไง
ครับ ครับ
เราก็ดูก็พยายามให้เขาแก้เองนะเพราะอาจารย์จะไม่ได้ เรียกร้องไม่ได้เรียกให้เขาทำผิดทงผิดที่หรอก
ครับ
ส่วนมากก็ให้เขาแก้วิบากกรรมตัวเอง
ครับ
เขาจะได้ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายเยอะ
อืม ครับ
แล้วมันเป็นการช่วยตัวเองเป็นทางออกตัวเองที่ดีเนาะ
ครับ
เพราะว่า บุญมันก็ต้องทำด้วยตัวเอง บาปมันก็ทำด้วยตัวเอง
ครับ
ก็จะไป ให้ครูบาอาจารย์ช่วยทุกอย่างมันเป็นไปไม่ได้หรอก
อืมครับผม
ในการดูของอาจารย์แนวทางของอาจารย์ก็คือ อาจารย์แม่ใช่ก็ทำบุญทำกุศลเองแก้ไขเอง มันเป็นการลงทุนน้อยเสียเงินน้อย
ครับ ครับ
แต่ให้เขาช่วยตัวเอง
อืม ครับผม แต่อาจารย์ก็คือจะบอกข้อบกพร่องให้ว่าเป็นเพราะอะไร
ใช่
อย่างงี้ใช่ไหมครับอาจารย์
ที่ดินก็ให้ไปปรับไปแก้ ถ้าเป็นศาลเป็นใดก็ให้เขาไปแก้ไข ถ้าเป็นโฉลกบ้านไม่ได้ก็แก้ไขย้ายบันไดย้าย ของหน้าบ้านอะไรที่ไม่ดีอย่างนี้นะ
ครับ
มันเป็นของที่ทำได้แก้ได้
ครับ
จ้ะ
แต่ว่าก็คือค่าครูเนี่ยอาจารย์แม่ไม่ได้เรียกร้อง แต่ว่าจำเป็นต้องมีเนาะ
จ้าก็มีธรรมดา
นะครับ ครับ
ทางคนเขาก็เกรงใจเราอะ ห้าสิบหกสิบได้ไหมอาจารย์แม่ก็บอกว่าโอ้ยมันกี่บาทก็ได้ เพราะว่าเขาไม่ได้กำหนด
ครับ
องค์ท่านก็ไม่ได้กำหนด
ครับ
คน เออวานก่อนก็มาจากเริงสาง ทุ่งเนิน
ครับ
มาจากทุ่งเนิน
ครับ
ท่านก็ห่วงเรื่องค่าใช้จ่ายเนาะ ก็บอกว่าก็เขาไม่เคยเรียกร้องก็พาลูกมา
อืม ครับ
เมื่อวานแกก็โทรมาเมื่อเช้าก็โทรมา
ครับ
ลูกสาวดีขึ้นรู้เรื่องทำกับข้าวเป็นพูดเป็น
อื ม ครับ
แต่ว่าดีขึ้นเยอะโทรมาก็ดีใจเมื่อเช้า
ครับ
บอกว่าจะมาอีกเลยบอกว่าก็ มีเงินมีทองค่อยมา
ครับ
เพราะว่าแกอยู่ไกลเนาะ
ค่ะ
อยู่สูงเนินแกก็ต้องเหมารถเหมาเรือเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยมันก็ยาก
อืม ครับ ครับ
เราก็ให้ การแม่ให้ไปต้มน้ำอาบต้มยานะ
ครับ
ให้ไปหาสมุนไพรอาบ แต่ว่า แต่ถ้าเป็นโรคโดยทางการแพทย์มันมันก็ไม่หายหรอก อันนี้ก็บอกตามตรงเนาะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
แต่กรณีของลูกสาวท่านนี่ มันมีของพวกนี้จริงๆเลยว่าให้
อืม
แกโทรมาก็ให้ไปแก้เองแต่ว่าดีขึ้นพูดกันรู้เรื่องก็เลยได้พามา
ครับ
ค่ะ
พามาเมื่อวานก่อนนี่ก็ เมื่อวานก็โทรมาดีใจบอกลูกรู้เรื่อง
ครับ
วันนี้ก็โทรมาอีก ก็คือความสุขเนาะ
ค่ะ
อืมครับผม
ความสุขของคนเป็นพ่อแม่ลูกป่วยเป็นสองปีสามปีเงี้ย
ก็ดีขึ้นเนาะค่ะเนาะ
จ้ะ
อืม ครับ
นั่นแหละลูกสาว
ค่ะ
ครับ
แก
ครับ ก็คืออาจารย์แม่นี่ตั้งใจมาทำในตรงจุด ๆ นี้ ก็คือ
จ้ะ
มาช่วยเหลือเนาะอาจารย์แม่เนาะ
จ้ะ
ครับ
แล้วก็บอกว่ามันไม่ใช่ทุกรายเนาะ
ครับ
บางคนโรคสุขภาพมันก็ไม่หายหรอก
ครับ
มันจะหายได้เป็นบางราย
ครับ
บางรายที่เกี่ยวกับไสยศาสตร์เกี่ยวกับที่ทางเกี่ยวกับผิดผิดที่ผิดทางเนาะ
ครับ
ค่ะ
ก็ต้องดูในกรณีของแต่ละคนด้วยเนาะอาจารย์แม่นะครับว่า
ใช่ ลูกศิษย์หลายคนก็บอกว่าเป็นนู่นเป็นนี่จะให้หาย <coughs> อาจารย์แม่บอกว่าดูก่อนจะให้หายได้ไงต้องดูก่อนว่าตัวเองเป็นอะไร
ครับ ครับ เนาะ บางทีอาจจะเป็นโรคแบบทางการแพทย์ เป็นเบาหวาน เป็นความดัน
ค่ะ
อะไรประมาณนี้เนาะอาจารย์เนาะ
ใช่เป็นเกาเป็นอะไรเงี้ยมันรักษา
ไปหาหมอเนาะ
เออ
ค่ะ
ไม่ได้หรอก
ครับก็ต้องไปหาหมอนะครับท่านผู้ชม
จ้า
แล้วก็ข้างหลังนี่จะเป็นปู่พญานาคใช่ไหมคะ
จ้าองค์พ่อปู่พญานาค
ครับ องค์ปู่
เรา เราก็จะมาขอกันอีกทีวันที่ สามสิบ
ครับ
ถ้าได้สาม
จ้า
ตัวตรง ๆ อาจารย์สงัดก็อยากได้เป็นองค์ย่าใช่ไหมคะ
องค์องค์ยา
อืม ครับ
ค่ะ เพราะว่ามีองค์เดียวเนาะค่ะ อยู่นี่
อืม
จ้า
นะคะ
ครับ ก็คืออาจารย์แม่กับอาจารย์สงัดนี่ ก็คือตั้งใจนะครับจะอัญเชิญ
ค่ะ
ก็อัญเชิญให้ท่านมาคู่กัน
องค์ย่ามา อืม ครับ
ค่ะ
เพราะว่าตอนนี้มีแค่องค์ปู่เนาะ
ค่ะ
นะครับ แต่ว่าองค์ปู่เนี่ยท่านก็เคยให้โชคให้ลาภมานับครั้งไม่ถ้วนแล้วนะครับ
จ้า
ก็ไม่แน่เนาะ เผื่อปู่ให้ สาม ตัวตรง ๆ เนาะ จะได้องค์ย่ามา
ครับ
อืม
เป็นอยู่ข้าง ๆ เนาะค่ะ
ครับ
จ้า
แล้ว แล้วเรื่องเกี่ยวกับผลหมากรากไม้บายศรีเนี่ย วันที่อาจารย์แม่จะมาทำพิธีเนี่ยนะครับ ก็ต้องใช้ใช่ไหมครับอาจารย์แม่
อ๋อต้องใช้จ้ะเพราะว่าต้องเราก็ต้องเอาของมาบวงสรวงแต่มันก็อยู่ที่ว่าเราจะจัดบวงสรวงเล็กน้อยมากน้อยก็แล้วแต่เรา
อืม ครับ ครับ
เพราะว่าท่านก็ท่านไม่ได้เรียกร้องอยู่แล้วเนาะ
ครับ
ค่ะ
ปู่ท่านก็ไม่เคยว่ากำหนดกฎเกณฑ์ต้องเท่านู้นเท่านี้เดือดร้อนเของบวงสรวงแล้วแต่เราจะทำมา
ครับ
แล้วจะเราจะจัดมาถวายเนาะ
ครับ
หรือว่า เอฟ ซี อยากจะร่วมค่าผลหมากรากไม้ก็ได้เนาะค่ะเนาะ
เออ ใช่ครับผม หรือว่าแล้วแต่
อืมจ้ะ
ค่ะ
ดุลพินิจของท่านผู้ชมนะครับ ถ้าอยากร่วมค่าบายศรี ค่าผลหมากรากไม้ที่ว่าจะมาทำบวงสรวงการขอ
นะ
แนวทางวันที่ สามสิบ นะครับผมก็ติดต่ออาจารย์แม่ได้เลยเนาะ
ค่ะ
เผื่ออยากร่วมนะครับ
ค่ะ
จะได้มีโชคมีลาภด้วยกันนะครับ
ก็จะทำเงินแต่ก้านก็ไม่เคยขอใครหรอก
อืม ครับ
ทำก็พากันทำก็ออกเองทำเอง
อืม
ค่ะ
ปกติแต่ว่าถ้าใครศรัทธาก็อยากช่วยอยากทำก็แล้วแต่เขา
ครับ ครับ
สิบยี่สิบอะไรก็คือเงินเนาะ
ครับ
ทุกบาททุกตังก็คือเงินทั้งหมด
ครับ ก็มีโชคมีลาภไม่ไม่ไม่ถึงร่วมกันงี้ก็จะได้มีบุญวาสนาร่วมกับปู่นะครับจะได้มีโชคมีลาภด้วยกันนะครับเพราะว่าที่ผ่านมาตอนที่อาจารย์แม่มาขอตรงนี้กับปู่ท่านเนี่ยก็คือคนในหมู่บ้านนี่เห็นกันเยอะใช่ไหมครับอาจารย์แม่
ค่ะ
ก็เห็นกันเยอะเราเขาก็มาเขาก็รอวันเราเนาะ
ค่ะ
ครับ
แล้วก็วันที่ สามสิบ นี้ให้ท่านผู้ชมดู เดี๋ยวเราจะไลฟ์สดเนาะค่ะพี่นิวเนาะ
อืม
ประมาณหกโมงเย็นเนาะค่ะ
ครับ ครับก็คือ
หรือว่าดูอยู่ที่บ้านก็ได้เนาะ
เออนะครับก็ดูผ่านทางช่องนะครับผมจะได้ไม่เป็นการรบกวนอาจารย์แม่นะ
ค่ะ ค่ะ
จ้ามันจะได้เงียบด้วย
ครับ ครับ
จะทำสมาธิ
อืม ครับก็คือทุกครั้งที่มีชาวบ้านนี่เข้ามาร่วมงานด้วยส่วนใหญ่เข้ามาเนี่ยเขาก็ต้องถูกเลขกับอาจารย์แม่อยู่แล้วใช่ไหมครับ
ก็แล้วแต่ดวงคน <laughs> บางคนก็ซื้อมากซื้อน้อยเนาะการเสี่ยงดวงคนแถวบ้าน คนแก่คนเฒ่าเขาก็ไม่ได้เล่นเยอะ
ครับ ก็คือบางคนก็อาจจะมีบางคนอาจมาร่วมงานก็อาจจะไม่มี
แต่ส่วนมากก็ถ้ามาก็คือถูกหมดนะถ้าผิดก็ผิดหมด ถ้าถูกก็ถูกด้วยกันหมด
อืม ครับ
ค่ะ
แต่จะถูกมากถูกน้อยแค่นั้นแหละ
ครับ อืมก็คือถ้าปู่ท่านให้ถูกก็คือถูกกันทั้งงานเนาะอาจารย์แม่เนาะ
จ้า
แต่ว่า
อืม
งวดนี้ท่านผู้ชมน่าจะจับแนวทางของปู่ได้แล้วเนาะ
อืม
เอาก็กันขึ้นกันลงไว้สักนิดก็ยังดีเนาะค่ะเนาะ
ครับผม
ค่ะ
ก็ให้ขึ้นลงกันเอาไว้เพราะว่าบางคนอาจจะจับไตแนวทางที่ปู่ท่านให้มาได้แล้ว
ค่ะ
บางทีถ้ามันมีอะไรผิดพลาดมันอาจจะขึ้นหรือว่าอาจจะลงเนาะอาจารย์แม่เนาะ
จ้านั่นน่ะก็ดักกันเอง
อืม ครับครับผม
ค่ะ
แล้วก็มาวันนี้ก็เลยว่าเปลี่ยนจากเจ็ดสามที่อาจารย์แม่สื่อสารกับปู่ท่านรอบก่อนก็เลยเปลี่ยนเป็นเจ็ดสองกับเจ็ดสี่เนาะอาจารย์แม่
จ้า อ๋ออันนี้ก็ให้สำรองเฉยๆค่ะ
ค่ะก็คือเพิ่มไว้เนาะ
ครับ อืม ครับกันไว้ก็ได้
เจ็ดสองกับลงแต้มหนึ่งเนาะค่ะ
ครับ ก็
ขึ้นก็จะเป็นเจ็ดสี่
ครับให้กันเอาไว้เนาะ
ค่ะ
นะครับแต่ว่าถ้าท่านผู้ชมไม่ชอบเนี่ยก็เอาแต่เจ็ดสามที่อาจารย์แม่พูดไว้ก็ได้
อืม
อ่า
นะครับ
ค่ะ
นี่ก็ไม่รู้ว่าอะไรเป็นไรเนาะก็ให้ เลือกเอาเองเนาะ
ครับ
ค่ะ แต่ว่าวันนั้นได้ยินมาเป็นเสียงเลยใช่ไหมคะ วันที่เราถ่ายครั้งแรกนะคะ
ท่านก็ อ๋อจ้ะ ท่านก็จะบอกมามันมีความรู้สึกเนาะ
ครับ
ค่ะ
เป็นความรู้สึกของท่านบอกนะ
ตัวเจ็ดสามนี่ใช่ไหมคะ
อืมมีความรู้สึกเหมือนมีเสียงเข้ามาในหัวอย่างงี้ใช่ไหมครับอาจารย์แม่
จ้ะ ก็เหมือนเราคุยกันนี่นะ
อ๋
ค่ะ
เหมือนเป็นการบอกกล่าวบอกเล่าเงี้ยนะ
อครับ ครับ อืมเหมือนมีการบอกกล่าวบอกเล่าเหมือนแอดมินนั่งคุยกับอาจารย์แม่อย่างงี้ใช่ไหมครับ
ใช่ เหมือนที่อาจารย์แม่ดูดวงอ่ะ
อืม
อาจารย์แม่ก็ไม่รู้หรอกเขาอยู่คนละทิศคนละทางแต่เขาจะให้เราทายลูกศิษย์ไปยังไงไงเขาก็เป็นคนบอก
ครับ ครับ
อาจารย์แม่ก็พูดไปตามที่ท่านบอก องค์ของอาจารย์แม่นะ
อ๋อครับองค์ครูของอาจารย์แม่เนาะ
จ้ะเพราะว่า ถ้าจะให้รู้ที่ทางรู้เรื่องของลูกศิษย์แต่ละคนอาจารย์แม่ไม่รู้หรอกว่าไม่รู้ใครเป็นใคร
ครับ
แต่ที่ดู ก็คือใช้เซนส์สัมผัส ก็คือท่านบอกองค์ครูบาอาจารย์เป็นคนบอก
ครับ
ท่านทายมายังไงยังไงแม่ก็เป็นคนทายตาม
ครับ
เออพอทายตามบอกว่าที่ดินอย่างงู้นอย่างนี้บ้านลักษณะงู้นงี้ โชคชะตาแก้ไขยังไงยังไง คือเราไม่สามารถรู้ก็เราเป็นคนเนาะ
อืมครับผม
ที่เราทำนายทายทักให้ลูกศิษย์ได้ก็มันมีแต่เขาบอก
ครับเป็น ของครูบาอาจารย์เนาะอาจารย์แม่เนาะเพราะว่าท่านเป็นคนมองท่านเป็นคนเห็นนะครับ
จ้ะ ใช่ ตัวอาจารย์แม่เองไม่รู้เรื่องหรอก
ครับ ก็คืออาจารย์แม่นี่ก็คือเป็นเป็นลูกศิษย์ลูกหาของครูบาอาจารย์ที่อยู่ในตำหนักเนาะ
จ้ะ
นะครับแล้วท่านก็มาบอกอาจารย์แม่อีกที
ใช่เวลาดูให้ลูกศิษย์ก็ท่านน่ะบอก
นะครับ
แต่เวลาดูก็ต้องใช้สมาธิ
ครับ ครับ
ถ้ามีคนอยู่ก็ต้องเดินไปไกลๆถ้าดูกลางคืนก็ดูในห้องพระ
อืมครับ ครับ
ถ้ากลางวันช่วงไหนว่างๆถ้าลูกศิษย์โทรมาก็จะอยู่ในห้องพระ
ครับ
เพราะว่า มันต้อง ดูที่สงบเงียบ
ครับ
ไม่ใช่ว่า จะไปดูตรงนู้นได้ตรงนี้ได้
ก็คือทำอะไรทุกอย่างต้องมีสมาธิในการทำใช่ไหมครับอาจารย์แม่
ใช่ บางที
อืม
นั่งอยู่บนรถลูกศิษย์โทรมาแต่แฟนบอกว่าแม่ทำไมไม่ดูให้เขาล่ะ ดูไม่ได้หรอกเพราะว่ามันมีคนนั่งไปคุยไปดูไม่รู้เรื่อง
อืมครับ
เวลาเขาโทรมาถ้ามีคนอยู่ใกล้ๆเวลานั่งเล่นอะไรก็ต้องลุกออกแล้วก็ไปให้พ้นเขา
ครับ เนาะ
เวลาดูก็ต้องไปดูคนเดียว
ครับ นะครับแล้วก็ถ้าท่านผู้ชมอยากดูดวงก็ติดต่อเบอร์โทรของอาจารย์แม่ได้เลยเนาะ
ค่ะ
จ้ะ
หรือว่าอยากจะนะครับผม อยากจะติดต่อเกี่ยวกับอะไรนะอัน
ค่ะ บายศรีผลไม้นะคะ
บายสีเออค่าบายสีค่าผลไม้นะครับก็ให้ติดต่อทางเบอร์โทรอาจารย์แม่ได้อีกเหมือนกันเนาะเพราะว่าเดี๋ยววันที่สามสิบนะครับฝากกดรอกดติดตามแนวทางของอาจารย์แม่เอาไว้นะครับ
เดี๋ยวแอดมินจะขึ้นไลฟ์สดเลยเนาะค่ะเนาะ
เออครับผมยังไงก็ขอขอขอบคุณอาจารย์แม่มากๆนะครับขอบคุณ
จ้ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ นะครับเป็นแนวทางของอาจารย์แม่นะครับผมเนาะงวดนี้นะครับยังไงก็ติดตามแนวทางวันที่สามสิบด้วยนะครับผมเสนอเป็นแนวทางนะครับผมเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะแล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ยังไงก็ขอจบคลิปไปแต่เพียงเท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ